สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแบรนด์แซบทาง TNN16 นะครับ กับผมแม่สุวิทย์เอื้อสชัยที่ปรึกษาด้านการสร้างแบรนด์นะครับสำหรับวันนี้ต่อเนื่องครับ ต่อเนื่องจาก EP ครั้งที่แล้วที่กูแม่ได้พูดคุยกับพี่โอ๊บเจ้าของแบรนด์หมูกรอบสยาม ฉะนั้นเนี่ยความเข้มข้นยังคงมีอยู่ครับ และน่าจะแซบยิ่งกว่าเดิม เราไปตามชมกันเลยครับ
ไปขายของไม่เคยไปขายของที่ตลาดเลย ไม่เคยทำหมูกรอบ เผอิญได้โอกาสน้องมีที่ถามว่าจะลองไปขายไหมเพราะว่าน้องมันเห็นผมทำอยู่หลังบ้าน
ทำหมูกรอบอยู่หลังบ้าน
ใช่
คือทำทานเอง
ทำทานเองด้วยแล้วก็มันทำไม่สวยไงมันก็เลยเกิดความท้าทาย มันจะต้องเป็นอย่างเงี้ย หมูมันจะต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่ให้ตายเหอะ
มันใช่ไหม
มันไม่ใช่สักครั้งหนึ่งอะเพียรทำเพียรทิ้งมาแบบนานมาก น้องมันก็แบบพอเริ่มเข้าท่า แต่น้องมันเห็นเราทำอย่างนี้อยู่บ่อยๆคือด้วยความที่เราทำแล้วไปให้เขากิน
เป็นภาพจำอะ
เออแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้ว พอทำไปสักระยะหนึ่งมันไม่ถูกอ่ะมันไม่ใช่ เพราะว่าถ้าคนไม่ซื้ออย่างถ้าเราเดินไปห้องน้ำหรือเราไม่อยู่อย่างเงี้ย คนที่อยู่แทนเราอ่ะแป๊กเลยขายไม่ได้อย่างเงี้ย
ฉะนั้นเนี่ย Product ที่ดีนะ ต้องขายด้วยตัวมันเอง
มานะพยายามทดลอง
เป็นปีปะ
เปลี่ยนใช่ ปีกว่า
คือมันต้องรู้จริง
รู้จริงใช่ ผมทำแบบน้ำมันเนี่ยเห็นไหมนี่ไม่ได้สักไม่ได้อะไรนะ
อนุวศาสตร์
เรียกว่าแบบ <laughs> นี่เป็นเครื่องหมายการค้าเลยว่าทุกตัวนี่ตั้งแต่หัวจรดเท้านี่ไม่ได้มุกนะ
เครื่องหมายการค้าแบบนี้เป็นโลโก้ไม่ได้นะจ๊ะอย่าเพิ่งเข้าใจผิด
<laughs> ไม่ได้มุกนะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าจริงๆ ไฟลวกแก๊สระเบิด น้ำมันราด ถ้าเขาประทับใจเรานะ ถ้าเขาประทับใจเรา เดี๋ยวเขาก็บอกต่อเอง
มีไหมลูกค้าเห็นพี่แล้วเขาเกรงอ่ะไม่กล้าซื้ออย่างเงี้ย
ผม โอ้ไม่มีแต่มีแต่แบบว่าหน้ามันเหี้ยมเนาะแต่พอก็ได้คุยกับมันแล้วมันโอเคอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
ผมเวลาบอกกับทีมงานบอกกับลูกน้องนะ ผมอยากจะสอนว่าการที่เราล้วงเงินในกระเป๋าลูกค้าเนี่ย มันเป็นเรื่องง่ายนะ ไม่ยากหรอกใครๆก็ทำได้ แต่เราจะล้วงใจเขาออกมาได้ยังไง
ว่าแล้วต้องพูดคำนี้ว่าล้วงใจ1 ปีเนี่ยนะความแซ่บของแบรนด์เรา
ส่วนลูกค้ามาหาผมเนี่ยนะรับรองได้ว่าจากกลับบ้านนี่แบบว่าเดินยิ้มกรุ้มกริ่มไปเลยอะแบบฮะ อย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้มีนะมีเลยอะไม่ผิดหวังผมบอกลูกค้าเข้ามาหาผมไม่มีผิดหวัง
กุ้มกิ่ม สวัสดีครับพี่โอ๊บ
สวัสดีครับคุณแมท
ยังไม่ได้กลับบ้าน เพราะเราคุยกันต่อเนาะจากความเดิมสัปดาห์ที่แล้วที่เรามีการตรวจสุขภาพแบรนด์ไปทั้งหมด5ข้อ
ครับ ครับ
วันนี้เราจะคุยเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นอีก
เรื่อง
เรื่องอะไรไม่รู้ที่ทำให้แบรนด์พี่เติบโตได้
แพทต้องชี้แนะผมด้วยนะ
โอเคง่ายๆเลยง่ายๆเลยครับพี่โอ๊บคือการทำแบรนด์ให้เติบโตเนี่ยแล้วก็ยั่งยืนและมั่นคงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องซีเรียสกันหน่อยซีเรียสในเชิงไหนซีเรียสในเชิงความคิดว่าการทำแบรนด์เนี่ยต้องคิดยังไงให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยพอทำแบรนด์ไปแล้วผู้บริโภครับรู้ในสิ่งที่เราตั้งใจมอบให้
ครับ
เราเรียกว่าวิสัยทัศน์ ช่วยบอกหน่อยเจตนารมณ์ที่ดีของแบรนด์เราคืออะไร
เจตนารมณ์ผมที่ผมส่งให้ลูกค้าเนี่ยคือเราก็คุยกันไปเมื่อเทปที่แล้วแล้วว่าแบบเราพยายามสรรหา สิ่งดีๆคือใครๆก็สรรหาเนาะแต่สิ่งที่เราให้เขาก็คือ ความเป็นเราอะความเป็นตัวตนความจริงใจอะกับให้กับเขาคือผมอะคิดว่าผมมาทำแบบเนี้ย ในตอนที่อายุเยอะอะผมคิดว่าถ้าผมทำสำเร็จอะ คนรอบตัวผมอะจะเป็นลูกเป็นเพื่อนเป็นอะไร ผมว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีนะให้กับเขา
คือส่งต่อให้เขา
ส่งต่อให้เขา เราทำได้เราสำเร็จได้ มันเป็นสิ่งที่เขามองว่า ขนาดพ่อวัยขนาดเนี้ยยังทำได้เลย แล้วเขาอะ มันเป็นการที่แบบว่าสื่อสารกันแบบไม่ได้สอนลูกแต่บอกทำให้ลูกเห็น
เชื่อไหมคำตอบนี้นะ ตอนที่พี่โอ๊คตอบเนี่ย มันมีความดราม่านิดๆนะ
มาเกือบแล้วเชียถ้าขยี้นี่น้ำตาเล็ดเลยใช่ใจอย่างนั้น
ใช่ปะ คือมันคือความตื้นตัน
ความตื้นตันถ้าเราทำได้นะ
ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ซึ่งมันเป็นเรื่องดีนะครับ
ถ้าเราทำไปถึงนั้น
ฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นจริงได้และมันจะสำเร็จได้ เขาเรียกว่าพันธกิจ พี่โอ๊คจะใช้วิธีไหนที่จะทำให้สิ่งที่เราคิดเนี่ยประสบความสำเร็จ
mission ของผม
Mission Possible
แต่ของผมไม่ im นะไม่ impossible มันจะต้องเป็นไปให้ได้
ถูกต้องครับ
ผมตั้งเป้าว่าผมเนี่ยอยากจะทำหมูกรอบสยามให้เป็นที่รู้จักในระดับสากล
คือถ้าเราตั้งมั่นแบบนี้นะ กูแม่ก็เชียร์เพราะอะไร เพราะว่าสิ่งนี้มันคือพูดง่ายๆเราทุ่มเทไปอะ
ครับ
เราก็ต้องได้ความสำเร็จกลับมา อาจจะใช้เวลา
ใช่
ใช่ไหมครับแต่จริงๆ
ใช่ครับ
คือถ้ามันได้เนี่ยมันคุ้ม คราวนี้พอมันคุ้มแล้วเนี่ยผู้บริโภคแน่นอน คือแบรนด์เนี่ยสัญญากับผู้บริโภคแล้ว แสดงว่าแบรนด์เนี่ยต้องมีคำมั่นสัญญาที่ดี และยังไงรู้ว่าต้องจริงใจแล้วก็ต้องทำให้ได้จริงๆ
ไม่มีคำพูดหรือว่าอะไรที่จะบอกว่าลูกค้าว่า ผมทำได้นะผมทำให้นะ แต่ลูกค้าสัมผัสผมได้อะว่า ทุกชิ้นที่เขารับหมูกรอบผมไปเนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะมันไม่ใช่แค่หมูกรอบ ในนั้นมันจะมีความตั้งใจจิตวิญญาณที่ถ้าพูดแบบนั้น
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันมีอย่างนั้นจริงๆนะมันมีความอย่างนั้นจริงๆมันอินอะถึงบอกว่ากลุ่มแมทว่า ทำแล้วมันอินพอมันอินแล้วมันเลิกยากอะแล้วมันก็ไม่รู้อะไรที่จะมาแบบ กรอบเราได้แล้วว่าเราอาจจะหลุดไปอยู่ในนอกขอบเขตของวิชาการก็ได้
นี่เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะที่กลุ่มแมนนั่งคุยแล้วเจ้าของแบรนด์เนี่ยแสดงความรู้สึกแบบเฮ้ยมันเห็นด้วยในตาจริงๆนะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าวันนั้นเนี่ยมันมาถึงจริงนะพี่โอ๊คจะได้แบรนด์ loyalty ฉะนั้นเนี่ยคือคุณค่าของแบรนด์ที่มันเทียบเป็นมูลค่าไม่ได้นะท่านผู้ชม
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยพี่โอ๊คคิดว่าเราจะได้คุณค่าอะไรที่ลูกค้ารู้สึกกับเรา
โหความจริงใจอย่างเดียวเลยอ่ะผมนี่ตอบแบบหัวชนฝาอย่างเดียวนะ
ตอบได้สั้นมากเลยอะ
เออ มันมีความทุ่มเทอ่ะมันมีความทุ่มเทความตั้งใจความจริงใจอ่ะมันอย่างนั้นแค่นั้นเอง
แสดงว่ากรรมวิธีการผลิตตั้งแต่ต้นจนจบพี่โอ๊บเต็มที่ดูแลเองคนเดียวป่ะ
โอ้โห ดูแลเองคนเดียว
จริงป่ะ
ไม่ปล่อยผ่านใครเลย
แม้กระทั่งการเลือกวัตถุดิบ
ถูกต้องถูกต้องวัตถุดิบนี่แบบว่าถ้ามาแล้วมันไม่ได้ผมก็ไม่เอานะผมทิ้งเลยนะก่อนที่ผมจะเป็นอย่างนี้ผมทิ้งมาเยอะนะบางทีแบบว่า
เคยจดไหมกับประสบการณ์ที่เราเรียนรู้เพื่อให้ได้แบรนด์ที่แข็งแรงที่สุด
ปีที่แล้วเนี่ยกูแม่รู้ไหมผมซื้อหมูไป6 ตันยอดขายปีที่แล้วผมประมาณ4 ล้าน
เฮ้ยเยอะเหมือนกันเนาะ
มันก็ทิ้งครึ่งทิ้งครึ่งได้ครึ่งอ่ะ อันนี้4 ล้านนี่ผมคิดจากอะไรรู้ไหมจากที่ผมขายแบบเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะแล้วก็มีงานปีที่แล้วพอดีงานเยอะหน่อย แต่ปีนี้น่าจะไม่นั่นหรอก
เดี๋ยวก่อน4 ล้านเนี่ยมันคือตัวเลขที่เราตั้งเป้าไว้ไหม
ไม่ได้ตั้ง เราขายได้แต่ขาดทุนอย่างที่กูบอกอะขาดทุนหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าซื้อได้ของมาซื้อขายของมาปั๊บซื้ออุปกรณ์เอาใช้ไม่ได้เก็บทิ้งไปไม่ได้ใช้มองไปมองมาใช้สักพักไม่เอาเว้ยมันไม่เข้าทิ้งไป เอาใหม่
คุณแม่อยากรู้ครับคือยุคนี้นะใครๆก็ชอบทำแบรนด์ผ่านออนไลน์
ผมทำไม่เป็น ผมคนรุ่นเก่าดึกดำบรรพ์อย่ามองผมด้วยสายตาว่าผมแก่นะแต่ใจผมไม่แก่
เอ้ยดูไม่แก่หรอกดูไม่แก่คราวนี้พอออนไลน์พอพี่อ๊อฟออกพี่โอ๊บพอพี่โอ๊บออกตัวว่า
<laughs> ใช่
ออนไลน์ผมทำไม่เป็น แต่ยุคนี้มันจำเป็น
ยุคนี้มันจำเป็น
ยุคนี้มันจำเป็นนะคือจริงๆอ่ะทำเท่าที่เราถนัดฉะนั้นออฟไลน์มันมีอิทธิพลกับแบรนด์พี่อะไรที่ทำให้พี่รู้สึกว่าสิ่งไหนผลักดันให้ออฟไลน์ของพี่เนี่ยประสบความสำเร็จ
ผมได้มีเวลาพักไง
อ๋อจริงๆ
ผมได้มีเวลาอยู่กับตัวเองได้มีเวลาทบทวน
จริงๆ
คือให้ผมไปขายทุกวันเสาร์อาทิตย์ อย่างปีที่แล้วนะปีที่แล้วเนี่ยผมไม่พร้อมเพราะว่าพอเสาร์อาทิตย์ขายกลับมาเสร็จผมได้กลับมานั่งคิดว่ามันเพราะอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราจะต้องแก้ไขยังไงเรามีเวลาที่จะทดลองลองผิดลองถูกอีก มันทำให้เราได้มีเวลาทดลองพอวันเสาร์ปั๊บเราก็เหมือนกับเทสอะ
ทดสอบ
ทดสอบว่าอย่างที่เราทำมาเป็นอย่างนี้จริงไหมถูกไหม
มันคล้ายๆกับว่ามันยังไม่นิ่งป่ะ
มันยังไม่นิ่งปีที่แล้วมันยังไม่นิ่ง
แต่ พอมันไม่นิ่งแต่ขายได้
ขายได้
เฮ้ยมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะคือน้อยน้อยแบรนด์นะในเชิงของการที่ทำของขายโดยเฉพาะของกินนะคือจริงๆมันต้องนิ่งนะ
ก็ ลูกค้ารักผมผมรู้สึกได้เพราะว่าเข้ามาแบบว่าบางทีแบบผมรู้สึกเกรงใจกับที่ลูกค้าเข้ามาซื้อผมบ่อยๆอ่ะ
เออ จำเป็นต้องซื้อหรือแค่
ไม่รู้ไงแต่ว่าเข้ามาแล้วแบบต้องมาซื้ออ่ะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนอะไรจะกินหมูกรอบทุกอาทิตย์วะเพราะเราไม่ใช่คนกินหมูกรอบแต่คนที่เขากินหมูกรอบจริงๆก็มีนะบางคนอยู่มีอาจารย์หมออยู่ท่านหนึ่งอยู่ตั้งไกลมีนบุรีผมอยู่มหาชัยท่านยังอุตส่าห์ไปหาผม
ไม่รู้ใช่ไหม มันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะว่าหนึ่งพี่ขายสัปดาห์ละ2 วัน
ใช่
ฉะนั้นความถี่ในการรับประทานหมูกรอบเนี่ยมันก็ไม่ได้ติดกันทุกวัน
อืม
แสดงว่าเขาอาจจะอั้นคือจริงๆในเชิง branding เขาเรียกว่าพวก hardcore user Hardcore user คือ ชีวิตเนี่ยขาดหมูกรอบไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยจะแซบหรือไม่แซบต่อนะ เดี๋ยวช่วงหน้าช่วง 2 เรามาคุยแซบให้มันลึกกว่านี้อีกนะครับ
คำสัญญาของลูกชาย การผจญภัยที่ไม่ธรรมดาของทายาทผู้ถูกเลือก ผลงานการเขียนเล่มแรกของชนันสมบูรณ์เวชการ ทายาทรุ่นที่ 3 แห่งอ้วยอันโอสถ ธุรกิจยาสมุนไพร ที่อยู่คู่เมืองไทยมานานกว่า 7 ทศวรรษ หลายเรื่องที่เขียนจะสร้างความเซอร์ไพรส์ให้ใครหลายคน เพราะเผยถึงแรงกดดัน และการฝ่าฟันอุปสรรคบนเส้นทางของการเป็นทายาทธุรกิจ บางมุมคิดอาจสะกิดพลังใจ ตลอดจนแรงบันดาลใจ ให้คุณลุกขึ้นมาทำอะไรดีๆ กับชีวิตของตัวเอง อย่าพลาดที่จะได้รู้จักเขามากขึ้นผ่านหนังสือเล่มนี้ คำสัญญาของลูกชาย การผจญภัยที่ไม่ธรรมดาของทายาทผู้ถูกเลือก สนใจสั่งซื้อโทร 02 270 1123 ต่อ 115
ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของแบรนด์แซบนะครับกับครูแมทและพี่โอโอเค ช่วงนี้ต้องแซบแน่นอน เพราะอะไร เพราะเราจะทำให้ ผู้ชมทางบ้านรู้สึกว่าอยากชิมหมูกรอบ
ยินดีเลยครับ
อยากรู้เลยว่ากรอบแบบเนี้ยกรอบแบบไหน แล้วทำยังไงให้มันกรอบแบบนี้
ใช้วิธีการอบของผมเนี่ยทำให้ยังไงก็ได้ให้มันออกให้มากที่สุดเพราะตัวผมไม่ชอบกินมันหมู ผมใช้เวลาอบหมูกรอบเนี่ยนะครับก่อนที่จะมาทำได้แบบนี้เนี่ยผมใช้เวลาอบอยู่ประมาณ12ชั่วโมงในอุณหภูมิต่ำๆเพราะถ้าไฟสูงปั๊บหนังไหม้ใช้ไม่ได้ ผมต้องให้อุณหภูมิต่ำๆเพื่อที่จะให้น้ำมันเนี่ยมันออกให้ได้มากที่สุด
12 ชั่วโมง
12ชั่วโมง
ต้องเฝ้าไหม
ไม่ต้องเฝ้าขนาดนั้นแต่ก็เพียรดูอยู่เรื่อยๆครับ
คราวนี้ 12 ชั่วโมงเนี่ย กำลังต่อการผลิตกับการขายเนี่ยปริมาณมันแค่ไหนครับ
ถ้าผมทำอย่างเงี้ยกำลังผลิตผมจะน้อยผมทำได้เต็มที่วันหนึ่งอยู่ที่ประมาณ100กิโลช่วงตรุษจีนเนี่ยผมทำแบบแทบตายเลยนะแบบสายตัวแทบขาดเอาว่าง่ายๆวันละ100โลเองถ้ามากกว่านี้มันจะผิดเพี้ยนไปเยอะเลย มันจะแบบเราจะคุมไม่ได้คุมตัวเองไม่ได้คุมสติไม่ได้
อารมณ์
คุมอารมณ์เราไม่ได้เพราะแบบหูย
ใช่ไหม มันอาจจะเครียด
แม่ง แค่นั้นก็เครียดนะลูกค้าไปมาที่มหาชัยนะ11โมงมายืนรอแล้วว่าดีใจแต่กดดันแบบ
เอ้ยถึงขนาดแจกบัตรคิวด้วยป่ะ
ไม่แต่ตัดทอนคิว แบบนับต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 ัดขออภัยนะครับลูกค้า ได้แค่นี้จริงๆเราสิรู้สึกยังไงเขาก็แบบแต่เรารู้สึกตายห่าแล้วถ้าเป็นเราอะเรารู้สึกเฟลนะ
แล้วเขารู้สึกไง แสดงว่าไม่เคยจำกัดจำนวนชิ้นในการขายใช่ไหม
ส่วนใหญ่ก็เกินให้เขาเรื่อยเลยนะ อย่างลูกค้ามากันแบบว่าในชุดผมจะมีมันบดให้หนึ่งถ้วยมีอะไรอย่างเงี้ยนะมากันอ้าวน้องๆมากันแค่3 คนซื้อหมูไปชุดหนึ่งแหมแล้วมันจะกินกันยังไงล่ะลูกเอ้ยอ่ะมันบดไป
เฮ้ยใจดีเนาะ
เออมันบดเอาไปอีกคนละถ้วยละถ้วยจะได้ไม่ต้องมาแย่งกัน
คิดตังค์ปะ
ไม่คิด
โอ้ใจด
ถึงบอกว่าลูกค้าแบบฮะบางลูกค้าบอกลุงหมูกรอบลุงหมู <laughs> ลุงหมูกรอบ
ี ลุงหมูกรอบ
เด็กนักเรียนชอบอะไรอย่างเงี้ยเออลุงหมูกรอบใจดี
จริงๆนะไอ้เทคนิคการขายแบบเนี้ยไม่อยากเรียกว่าเทคนิคนะ
ไม่ใช่
แต่วิธีการแบบเนี้ยมันทำไม่ได้กับทุกคนนะคราวนี้พอเราสัมผัสเราเห็นรอยยิ้มนะเห็นความสุขของผู้ซื้อเนี่ย
อืม ใช่
คือกลุ่มแม่ก็อยากรู้นะความเป็นแบรนด์แซบเนาะความเป็นสินค้าที่มันแซบเนี่ยเรามีทั้ง4ตัว ตัวไหนได้รับความนิยมสุด
หมูกรอบ
หมูกรอบ original
หมูใช่มันมีความฟูมีความนุ่มหั่นไปนี่นะเชื่อไหมเวลาผมไปขายเนี่ยนะผมจะเอาตัวผมเนี่ยนะมันมีเขียงผมจะมีเขียงใหญ่ๆหน้าร้าน
ครับ
ลองไป search ดูได้ผมจะยืนเอาเขียงผมกับเนี่ยเอาไว้ให้ใกล้กับลูกค้ามากที่สุด
ยั่วๆเลย
เออลูกค้าชอบมาแบบมายืนอยู่ข้างๆเขียงได้ยินเสียงหั่นสับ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  แบบเขาแบบหูกรอบจริงคนที่สองเดินผ่านมาเอ๊ะเสียงอะไรวะแคบแคบแคบมายืนหยุดมองเออเฮ้ยหมูกรอบมันกรอบจริงนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเห็นเพราะเห็นเราหั่น แล้วคนที่สองยืนรอแล้วคนที่สามมามึงซื้ออะไรกันเนี่ยกูยืนรอต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ซึ่งเดี๋ยวจะเห็นลีลาพี่เซฟเซฟเซฟได้ไหม
ได้ได้ เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู
คืออยากได้ยินเสียงหมูกรอบที่มันกรอบแบบเนี้ย
กรอบจริงหมูตุ๋นก็ชอบหมูขาหมูตุ๋นเกี๊ยมฉ่ายหมูกรอบตุ๋นเกี๊ยมฉ่ายอันนี้จะเป็นที่คนมีอายุหน่อยจะชอบซื้อไปอันนี้กินเอง
แล้ว
หมูกรอบเนี่ยจะเป็นแบบว่าซื้อฝากลูกฝากหลาน
พี่โอเคยสังเกตไหมสังเกตพฤติกรรมการซื้อของลูกค้าแต่ละคนป่ะเพราะเมื่อกี้กูไม่ได้ยินมาว่า นอกจากที่เราขายที่นี่เนี่ยยังมีขายที่อื่นอีก
ครับ ครับ
คราวนี้พฤติกรรมต่าง location เนี่ยมันต่างกันไหม
ต่างครับไปขายที่เนี้ยจะขายง่ายมากเลยลูกค้ารู้จักเราดีมาซื้อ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 แล้วซื้อทีละเยอะด้วย กับอีกที่หนึ่งถ้าเราย้ายเปลี่ยนไปใหม่ลูกค้าก็จะแบบเออเคยเห็นในเพจเนาะจะดีไหมว่าลองดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นไง
ก็ดีนะเขาก็ซื้อไปแล้วก็กลับมา บางคนก็ไม่กลับนะก็มีเหมือนกันมาเที่ยวเดียว
จำชื่อลูกค้าได้ไหม
โอ้โหจำไม่ได้ผมเป็นคนไม่จำชื่อคนนะต้องขออภัยแต่ผมจำหน้าลูกค้าได้แม่นเลยว่าผมเคยเจอที่ไหน
บางทีมันมีแบรนด์ต่างๆนะที่เขาใช้วิธีเขาเรียกอะไรอะมัดใจลูกค้าโดยการจำชื่อลูกค้า
ชื่ออืม
มันก็เป็นข้อดีนะครับโดยเฉพาะคือกูแม้ว่ามันต่อยอดได้เยอะนะครับอ่ะคราวนี้ สถานการณ์เนี่ย
ครับ
แน่นอนคนก็เห็นพี่โอ๊คทำแล้วรุ่งรุ่งวันหนึ่งเกิดมีคู่แข่งขึ้นมาทำไงเนี่ย
ผมว่ามันตามยากนะที่ผมทำตรงนี้เพราะว่าผมคิดว่าเขาทำกัน มันไม่ใช่หมูกรอบที่แบบเพิ่งมีบนโลกนี้ถ้าเขาคิดว่าจะทำเลียนแบบเนี่ยนะมันไม่ยั่งยืน มันไม่ยั่งยืนหรอกผมทำนี่นอกจากว่าจะเป็นรูปแบบอาหารที่แบบชัดเจนความกรอบฟูนุ่มที่ชัดเจนแล้วเนี่ยนะรูปแบบหน้าร้านผมก็ต้องชัดเจนหน้าร้านผมเนี่ยตู้อุ่นนะตู้อุ่นร้อนเลยนะร้อนตั้งแต่เช้าเย็นเย็นปิดมิดชิดสะอาดผมทำมาตั้งแต่ก่อนที่จะมี ไข้หวัดหรือสถานการณ์อะไรอย่างนี้อีกถ้าเป็นผมอะเจอร้านแบบนี้ผมก็ซื้อมันสะอาดมันกินแล้วมันมั่นใจ
อ่ะโอเคคราวนี้อีกคำถามหนึ่งนะ
ครับ
ได้เตรียมการต่อยอดแบรนด์ตัวเองยังไงบ้าง
ผมมีเป้าหมายว่าผมอยากจะขยายสาขา หมูกรอบสยามเนี่ยให้ทั่วกรุงเทพ
ขยายสาขาด้วยตัวเองไม่ใช่แฟรนไชส์
ด้วยตัวเอง ไม่ใช่เพราะว่าลูกบอกว่าถ้าพ่อเรื่องมากซะขนาดนี้นู่นนี่นั่นไอ้นั่นต้องไอ้นี่ไอ้นี่ต้องอย่างนี้ไอ้นั่นต้องอย่างนี้
ทำเองเหอะ
ทำเองเหอะอย่าไปขายใครเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเบื้องต้นผมทำขยายสาขา
เชื่อว่าคนที่ดูพี่โอ๊บนี่นะดูถึง2เทปเนาะบางทีก็อาจจะเห็นพี่โอ๊บเป็นต้นแบบนะครับการที่ทำอะไรด้วย
ครับ
passion พี่โอ๊บช่วยแนะนำเคล็ดลับหน่อย
ผมเป็นคนไม่มีความรู้ แต่พร้อมที่จะเรียนรู้มีความมุ่งมั่นมีความพยายามมีเป้าหมายที่ชัดเจนคิดว่าไอ้อย่างนี้คือการสร้างแบรนด์หรือเปล่าแต่คิดว่า กูจะต้องทำแบรนด์ แต่แบบแบรนด์เนี่ยเทคนิคเขาทำกันยังไงผมเอาใจไปแตะไว้ที่แบรนด์ก่อน ผมเห็นแบรนด์ว่ามันใหญ่ ผมจะค่อยๆทอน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 ลงมาเหมือนผมเห็นเลข10ผมจะต้องทำยังไงให้เรากว่าจะไปถึง10ก็ต้องเริ่มนับ1สิ ผมต้องเริ่มวิธีนับ1 2 3ให้ไปถึง10
ซึ่งนี่คือเคล็ดลับ
โอ้โหผมไม่รู้หรอก
รู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้แต่ทำไปแล้ว แล้วก็เห็นเป็นแบบนี้
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
คราวนี้ช่วงท้ายนี้พี่โอ๊คมีอะไรถามกลุ่มแมทไหมครับ
มีอะไรถามไหมผมไม่มีแล้วกันครับแต่ว่าผมจะบอกครูแมทว่าตั้งแต่ต้นรายการผมจะบอกว่า ผมมันเป็นคนเป็นศิษย์ไม่มีครูแต่ต่อไปนี้ไม่ใช่แล้วนะครับผมมีครูแล้วครับครูแมทครับ
โอ้ขอบคุณครับ สำหรับช่วงท้ายนี้นะครับ คุยกับพี่โอ๊คได้หนำใจจริงๆก็คืออยากให้พี่โอ๊คช่วยฝากร้านหน่อยโดยเฉพาะช่วงนี้อยากฝากช่องทางไหนเป็นพิเศษ
หมูกรอบสยามนะครับเพจ Facebook นะครับฝากติดตามด้วยสยามคริปปี้พอร์กนะครับทั้งในหน้าเพจ Line Official นะครับแล้วก็ ถ้ามีโอกาสตลาดสัมมกรนะครับขายอยู่ทุกเสาร์อาทิตย์นะครับช่วงนี้ยังมีอยู่เฉพาะของอาหารนะฮะที่ตลาดสัมมกรเสาร์อาทิตย์เช้าถึงเที่ยงนะครับผมอยู่แค่เที่ยงถามว่าเที่ยงหมดเหรอไม่หมดหรอกแต่คนร้อนเลยรีบกลับ
แล้วเบอร์โทรล่ะพี่โอ๊ค
ครับ 094 269 1456 นะครับ ฝากด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นมือใหม่ทางออนไลน์จริงๆ ก็อยากจะให้ลูกค้าที่ เคยสนิทสนมกันทางหน้าร้าน เข้ามาช่วยทางออนไลน์นิดนึง เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมความสนิทสนมเรายังเหมือนเดิมถึงแม้เราจะสื่อสารกันแค่แบบทางเดียวก็เหอะนะครับ แต่เราสื่อถึงกันได้ ขอบคุณมากครับ
ยินดีมากครับพี่โอ๊คงั้นสำหรับช่วงท้ายนี้นะ ก่อนที่กูแมทจะไปชิมหมูกรอบนะครับ คนที่ไม่ได้ชมเทปนี้ก็สามารถชมเทปรายการย้อนหลังได้ที่ 2 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 ก็คือ YouTube นะครับ SME Thailand Channel หรือที่ Facebook Page SME Thailand Online สำหรับสัปดาห์นี้กูแมทพี่โอ๊คแบรนด์อะไร
หมูกรอบสยามครับ
ช่วยขายของอีกนิดนึง <laughs> แล้วเราก็จะมาพบกันใหม่กันสัปดาห์หน้าวันอังคารเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งทาง TNN 16 นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
สำหรับแบรนด์ไหนที่คิดว่าตัวเองแซบลองส่งความแซบของคุณมา inbox ได้ที่แฟนเพจ SME Thailand Online นะครับ แล้วเราจะไปแซบกับคุณถึงที่ครับ
smethailandclub.com เว็บไซต์ที่รวบรวมเนื้อหาสาระ ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการ SME และ Startup บทความบทสัมภาษณ์แบบเจาะลึก เรื่องราว SME ทั้งในและต่างประเทศ ถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการ คุณไม่ควรพลาด เพราะ smethailandclub.com จะทำให้คุณก้าวทันแบบไม่ตกยุค